ร้องไห้เนี่ยไม่ผิดหรอกค่ะไอ้ควาย นายกปูร้องไห้ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกไอ้ควาย มึงคิดว่าเขากำลังพูดว่าร้องไห้เป็นสิ่งผิดแล้วไอ้ควายมึงไม่ฟังดรมาริกาเขาชี้แจงล่ะ เขากำลังชี้แจงบอกว่าการร้องไห้นั้น เกิดจากภาวะโรคอะไรเพราะว่าเขาสารภาพในในในสภาว่าเขาเป็นโรคอะไร ฉันกำลังพูดถึงว่าการเป็นโรคอะไร มันต้องมีใบรับรองแพทย์ซึ่งการสมัครรับเลือกตั้งเขาไม่ให้เป็นโรคไอ้ควาย มึงฟังไม่ได้สับแล้วเสือกจับเอาไปกระเดียดอีก มึงรู้หรือยังว่าการลงสมัครสสจะต้องไม่ป่วย ไอ้ควาย มึงฟังรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายกกตเขาไม่ได้บูลลี่บุคคล เขากำลังพูดว่ากกตมันมีข้อห้ามอยู่ การลงสมัครต้องใช้ใบรับรองแพทย์และสุขภาพแข็งแรง มึงรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ย ชีวิตเนี่ยฮะ ไอ้ควายนี่ ส่วนไอ้นายกปูมันร้องไห้นะคือร้องไห้แบบกระแดะไงควาย มึงยังดูไม่ออกเหรออันไหนของจริงอันไหนของเทียมอะ